สวัสดีจ้ะพี่น้องทำอะไรกันเอ่ย
กรอกใบนักศึกษา สวัสดีครับ
เหนียวที่ยี่สิบหก
สวัสดีก่อนลูก
น้อง
สวัสดีค่ะ
เพิ่งเลิกเรียน
น้องอันดาเพิ่งเลิกเรียนผู้ปกครองมาเยี่ยมบ้านมือนี้
ผู้ปกครองมาเยี่ยมได้กับ
โอ้
ครูมาเยี่ยมครูมาเยี่ยม
ครู
ครูมาเยี่ยมบ้าน
บ้านเยี่ยมผู้ปกครอง
นักเรียน โอ้ยแม่ก็ได้จักเฝ้าไปใส่นี่จ้ะพี่น้องจ๋าอยากอ้างโต๊ะกับข้าวโต๊ะกินข้าว
กินข้าว
เว้าพิษเบิดเลยสติ๊ก
สองห้าหก
ตื่นเต้นดีใจวะ
ตื่นเต้นดีใจดิ
ได้มีโต๊ะกินข้าวเป็นของตัวเอง
เวลา
นี่พี่น้องจ๋า
โม
สวยปะนี่ในที่สุด
เราก็มีเนาะ
เราก็มีโต๊ะกินข้าวแล้ว อยากได้มานานมาก
ใฝ่ฝันใฝ่ฝันมานานมาก
แล้วกับเขียนบอกขีดสามมันก็เธอจะชื่อพ่อเนี่ย
ใฝ่ฝันมานานมาก
ไปฝันมานานมากจะอยากได้โต๊ะกินข้าวแบบนี้ค่ะ แต่ที่จริงสิไปซื้อบ่ได้ตั้งใจสิเอาแบบนี้หรอกจ้ะสิเอาราคาแบบซอบๆเนาะแต่ไปแล้วไปเห็นนี่งามขนาดเลย
ครับ มันก็ไม่ได้ไม่ได้นั่นมากนะราคาก็ซอฟต์ๆอยู่พอครับเพื่อเอาได้
แปดพันกว่าบาท ประมาณนี้จ้ะแปดพันกว่าบาทนี่
ที่อยู่ปัจจุบันบ้านเลขที่
มาในที่แปดสิบเจ็ด
แปดสิบเจ็ด
งามขนาดเลยพี่น้องงามมันสาวติ๊กโบอุ้ยดีใจบักคักจ้ะ
หมู่สี่ บ้านทุ่งโพบ้านทุ่งโพเหรอทุ่งโพ
บ่คิดว่าบ่ฝันว่าสิมีโต๊ะกินข้าวงามปานนี้
แล้วก็นี่
ถนน
มีตู้ไว้แช่เฮ็ดให้ส่งพี่น้องแล้ว
อ่า จากนี้ต่อไปถ้าที่ถ้าสาวติ๊กมีเฮ็ดสาวติ๊กจะแช่ฟิตส่งให้พี่น้องจ้ะอาจสิรับซื้อจากญาติพี่น้องจากชาวบ้านอีก
ถนน ถนนไม่มี ตำบลคนบก
เพื่อส่งถ้าพี่น้องสั่งกะ
ใช่ครับ เป็นพวกของ
อำเภอโพนสวรรค์
ของ ของที่เราต้องน็อกน้ำแข็งกลับไปได้นะโอเคจะรับเองแบบนี้ฮะ
จังหวัดนคร
อันนี้ก็ไปซื้อเนาะ
เป็นเขียดนอก
ไปซื้อ
ยามเขียดนอกเขียดน้อยยามดอกกระเจียวนี่อัด
แม่ บ่บ่ได้ดอกกระเจียวฟิตบ่ได้ได้แต่พวกเป็นพวกปลา
เนาะ อะไรเนาะ เขียดน้อย
ปลากระดี พวกเขียด พวกเขียดน้อยแบบนี้น็อกฟิตแล้วก็เฮ็ด พวกเฮ็ดขมเฮ็ดหยังแบบนี้จ้ะทุกทีคู่ปีสาวติ๊กบางทีก็บ่มีตู้ฟิตเนาะ
ใช่แล้วใช้ตู้เย็นฟิตมันเลยช้า
พี่น้อง
แม่นบางทีก็ส่งให้พี่น้องบ่ทันเลยก็บ่สามารถรับซื้อได้เพราะว่า
มันเลยช้า ครับผม
กังวลว่าอะถ้ารับซื้อจากจากชาวบ้านหรือจากคนอื่นแล้วเฮาสิฟิตเฮาสิแช่ตรงไหนในเมื่อเฮาบ่มีตู้ตู้แช่แข็งแบบนี้ <coughs> จากนี้ไปมีแล้วจ้า
อืมมีตู้พี่น้อง
แล้วก็ซื้อตู้ผ่านนำพาพี่น้องไปเบิ่งเลยไป
เอาไปดูตู้ผ้า
อยากอ้าง
เดี๋ยวให้เดี๋ยวไพ่อดาก่อนล่ะ
รายได้ครอบครัวต่อเดือน
ให้ดาเขียนนอดก็ได้เนาะ
อันดาแม่มีมีของเซอร์ไพรส์ด้วย
ดูเด็ก
นี่ซื้อตู้ผ้าจ้ะซื้อตู้เสื้อผ้านี่สำหรับสาวติ๊กสาวติ๊กคิดว่ามันมันแพงแล้วเนาะบ่เคยมีตู้ผ้าแบบนี้จักเทื่อจ้ะสวยดีโอเคเปิดให้พี่น้องเบิ่งดูสามพันกว่าบาทจ้ะอันนี้ก็ปกติสาวติ๊กใส่แต่ราวอหย่างนะเขาเอิ้นที่ตากผ้าธรรมดา
ที่ ที่ตากผ้าธรรมดาที่มันเป็นราวเล็กขนาดที่ใช้ประกอบเอา
ร้อยเก้าเก้าค่ะ
นี่เพราะว่า
นี่
อืมอ่ะ
ซำนี้ก็ถือว่าโอ้หรูสุดๆเลย กับบ่าวเคนสติ๊กนี่จ้ะนี่สามพันกว่าบาทนี่ดิ
นี่ ตู้แรกในชีวิตมาเคยมีอีหลีมาเคยมาเคยเอาอีหลี
แต่อีเตินนะพี่น้องเนาะ
ตู้แรกในชีวิตที่ว่า
เฮากลับมาบ้านเฮาต้องซื้อของพวกนี้เนาะบัดนี้ เพราะว่าเฮาบ่ได้ย้ายไปใส่ละ
ครับเอาไว้ในบ้าน ใช่
อย่างมากเฮาก็ไปเฮาก็มันให้มันอยู่ในบ้านนี้
อืม
ถ้าเฮาลงไปใต้อีกเฮาก็กลับมาคือเก่า
ครับ อืม
แต่ตะกี้ค่ะอยากซื้อนะอยู่ใต้กับบางเทื่อกะแต่ว่าลำบากตอนขนสติ๊กสิถ่ายให้เบิ่งนี่ปกติราวผ้าสติ๊กนี่สติ๊กก็จะตากแบบนี้เลยจ้ะนี่ดิอยู่ในราวเล็กแบบนี้สามราวสี่ราวต่อกันมานี่
นะ
นี่ตากแบบนี้เลยบัดนี้เรามีตู้ผ้าเราก็จะใส่ในตู้ผ้าเลยแบบนี้
มามาน้องอันดาพ่อมีออกมาให้ด้วย เปิดไฟก่อน
มือ
นี่นี่มีที่นอนน้องอันดาด้วย
เซฟ
นี่เดี๋ยวพ่อยังไม่ได้ประกอบ
เฮ้ย
มือ
เอามาประกอบไป
อืมเดี๋ยวพ่อประกอบให้อ่า
เอามาประกอบข้างนอกไป อยากอยากให้เห็นลายผ้าปูที่นอนด้วย
เดี๋ยว อือฮึ
ใส่
ดีใจปะสปริงอย่างดีบ่ได้นี่
เดี๋ยว เป็นไง
กี่บาท
ระวัง
สามพัน
สามของแม่นปะ
สามพันที่นอนนี่ เตียงเตียงเล็กหันพันห้า
ระวังนอนดีแหละเล็กสปริงพุ่งทะลุแล้วอกเชื่ออ่ะเดี๋ยวพ่อประกอบให้ก่อน
เป็นสี่พันห้า ไปเอาออกไปข้างนอก
นี่จ้าประกอบข้างนอกเดี๋ยวพ่อ
อยากเห็น
นี่
ประกอบนะ
ตอนยังน้อยนี่ นี่ ใครเอ่ย
ใน
จบแล้ว
ในละ
จบแล้ว
อ่าอย่างน้อยพ่อก็ได้เห็นน้องดาใส่ชุดคุย
ใครเอ่ย นี่จ้ะ
หน้าพร้อมตา
โอ้โหลดไฟ เข้า นี่พร้อมหน้าพร้อมตา อันนี้ก็ นี่
แลนด์มาร์ค
สามสี่พ่อแม่ลูก
อันนี้ดิ
อย่าพ่อ
อันนี้เห็น
ครูครูบา
ทิศ ไอทิศ
ครูบาใหญ่
ทิศเคนไทยน้ำบ้านจะเอิ้นบอกเคนว่าทิศเคนเด้อจ้ะ
ครูมือนี่เป็นคิดแล้ว
นี่จ้ะ นี่ของน้องอันดากันนี่เราผ่าน้องอันดาก็ยังเป็นไม่ไม่ไผ่อยู่อดเอา
อดเอา อดเอา อดเอาก่อนนะลูกนะ
เดือนหน้าก่อนเด้อ
ลุกขึ้นมาฝึกหัวตั้นเติ้งเลย
ช่วย ช่วยกัน
เดือนหน้าจึงซื้อให้ตู้ผ้า
ช่วยกันทำช่วยกัน
เฮ้ยได้
เอ้า
ทำงานก่อน
อยากอวดอันนี้
ช่วยกันทำงานก่อน
อีหยัง
เบบี้ซัด
เอ
อ๋อ ที่ระบายสีเมื่อคืนนี่ค่ะ
อ
เขียวเหลือง
ไม่สู้พ่อหรอกพ่อได้นั่งรถด้วย
เออ
เขียวเหลือง
น้องอันดาระบายเองให้น้องคนนะ
เดี๋ยวพ่อไปประกอบให้
มาเอาออกมา
ที่ปรึกษาเป็นศิลปะผือ
เอาออกมาประกอบ ออกมาประกอบนี่จ้ะ บ้านน้อยของเราก็ค่อยๆ
แม่รักอารมณ์ค่ะ
มีต่อเติม อย่างละนิดละหน่อยค่อยๆซื้อกันไปจ้ะ เดือนนี้ได้นินี่เดือนหน้าจะได้อย่างค่อยซื้อเพิ่มจ้ะค่ะเดี๋ยวน้องกระดาก็มีที่นั่งกินข้าว นั่งกินนั่งเขียนนู่นนี่นั่นอันนี้
เดี๋ยวพ่อ
ในห้องเหรอ
พ่อประกอบก่อนแล้วมาเบิ่งกันจะ
อ่ะ
ก็
เดี๋ยว เดี๋ยวให้บอกเคนประกอบก่อนเนาะ
ใช่
เดี๋ยวมาเบิ่งกันจ้ะ
ว่าจะเป็นจะมันจะเป็นเตียงไหม
ก็เลยได้แอร์
มันจะเป็นเตียง
ถ้ามันก็เป็นแนวนี้
เป็นอย่างนี้แล้วนี่
เรียบร้อยประกอบแล้วก็ปู
ยัง
เบิ่งเบิ่งลายที่นอนสักพักดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อไปใส่ฝั่งนู้นให้ก่อน
นี่จ้ะ
มันอยากได้สีดำเบิกมันจะเอาให้
ลายที่นอน มันมีสีนี้ก็สีครีมลูก มันได้แค่สองสีนี่แหละ
ผ่าปูนี่
เขาแถมเขาแถมสวยๆ
ครับ
อ่ะ บอกว่าเป็นผู้หญิง ผู้หญิงชอบสีนี้แน่เลยฮะ
คิตตี้เลย
อ่ะอ่ะยกขึ้น
น้องอันดาชอบโทนสีทึบๆจ้ะ
เบิ่ง ผู้หญิงกะเบิ่งอายุแน่
เนาะ เขาก็บอกแล้ว
จะเถ่าเองเลยใส่คิดดีมาซะ
อ้ายสรุปแล้วนางไม่ชอบสีชมพูคิตตี้
เขาแถมมาให้ด้วยนี่
เดี๋ยวค่อยซื้อไหมใส่ไปก่อน
ยังนี่
ป่องหมอน
เขาก็บ่ให้
บอกมาข้าง
โอ้หมอนนั่น
อุ้ย
ยังไง
นี่เอาเปลี่ยนก็ได้อะ
เสื้อบ่วันบ่พอ
มันจะได้ครบคู่
เอามาเอามาพี่ลูกเอามาที่นอนพี่
มา
เนี่ย
ได้
ไม่มันคิดว่า
เอามาเปลี่ยนที่นอนพี่
แกะออกมาเร็วพอแกะมันออกมา
มีซิปด้วย
แกะมันออกมาเร็วเอามันออกมาเนี่ย
เอาซ้อนไปเลยเอาออกมาไหม
เอาออกมาเลย
ออกมาเลย
เปลี่ยน เปลี่ยนปลอกหมอนเลย
จะได้ครบชุด
มีข้ามน้ำลายบูดไหม
ไม่มีเด้อขาวจ้วพ่อแม่ซักแล้ว
หมอนข้างหมอนข้างบะมี
หมอนข้างยังบูมี เก็บไว้ก่อน
แล้วก่อนเดี๋ยวใส่แค่หมอนข้าง
ข้างข้าง
โอ้ย
อ้าวอันเก่าไม่ได้อยู่นี่
โอ้คิตตี้
บื้อโพดโผแต่คิดดีประกล้าศขายลงสตอ
ได้อยู่
อืม
รี่
อย่าตกลงไปมุมนั้นเด้อ
กระดึบลงไปหาไอ้ตัวเล็กกระฮับอยู่บ่เป็นหยัง
เออ งั้นเอาให้ชิดเลยมาตกดอกเนาะ
บ่ตกแล้ว
ด
ใครจะไปนอนดีพอ
ี
นี่
โดน
นี่
อ่ะลองนั่งดูแบบนี้
นี่เนาะโอเค
หนึ่งสองสาม
เย้เย
ดึง
้
อ่ะดึงดึงดูขึ้นหาน้องเจ้านายเนาะ
เย้
ดึงดึง
นางเจ้านายแหละ
มันโดดเด้
เรียบร้อย เดี๋ยวพ่อหา
ดี
วิมันนิ่มมาก
หามันข้าง
กี่
นิ่ม
ให้
บาทนะ
สิสามพันสปริงเลยนะ เอาแบบอย่างดีกะกะถามว่าอย่างดีบอกกะในร้านถือว่าอย่างดีเนาะเพราะมันมีแบบธรรมดา
ฮอต
ที่แบบว่า ที่แบบว่ามันยัดอย่างฮะน้องอาดาแบบแข็งๆฮะนะ
อ๋อ
ยัดยัดไม้เนาะอะไรเอ็ดเป็นไม้เป็นนิ้วเป็นนิ้วอยู่
จากแล้ว
แต่อันนี้ไม้เด้อจ้ะ
จำดังออดแอดออดแอด
อันนี้นิ่มมากเนอะ
ฟิว
ได้แล้ว นอนสบายตั้งตื่นมา
ตื่นสวยแท้
ตื่นสวยดนตรีต้องตั้งใจเรียนด้วย
หลับสบายไงพ่อไปนั่งเลย
ต้องตั้งใจเรียนด้วย
เห็นดิ
ตื่นสวย
พ่อไปนั่งนะลูกดู
ทางไหนคะ
นั่นแหละ
อยู่
เฮ้ยนั่งดู
นี่
นิ่มไหม
นิ่ม
อันดี
เสื้อขาวค่ะพ่อค่ะ
เสื้อขาวพ่อทำเตียงแฮนดาเลยได้เลย
เลอะเลย
เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน
อ่าสุดยอดยังนิ้วด้วยยังนิ้วด้วยอ่ะยิ้มใส่กล้องหน่อย
เย
นี้่
ถูกใจนางแหละ
<laughs> เด็ได้ที่นอน
ได้ของขวัญและตัวเองให้ของขวัญพ่อแม่คือตั้งใจใจเรียนเด้อ
เฮ้ยถ่ายกรีดออกสก่อน
ปริญญาได้มาใบหนึ่งแล้วเด้อ
แจ็คอยู่สิเลย
รอรออีกเด้อรอใบต่อไปเด้อ
อยู่โรงเรียนพู
ใบนี้บ่นับเด้ออนุบาลเด้อ
จบอนุบาลบ่นับเด้อ
แล้วถามหาปริญญาให้เด้เขาว่าเด้อบ่แม่นเด้ออันนี้บ่นับเด้ออันนี้
นับแน่ๆ
มืออีกขาหนึ่งสิเอามาซอยยื้อบ่ฮอดแขนสั่นพูด
แขนสั้น
สั้น เรียน
อนุบาลสองพ่อเพิ่นก็ดีใจลูกเพิ่นจบอนุบาล
โอ้แต่งตัวอย่างหล่อไปแล้ว
เอาไว้
ลูกๆรับปริญญาเนาะ
เอ้ย
ผมก็ใส่เจลซะแบบ
นะ
แป้เลยไหมเนี่ย
ยังหล่อเลยนะ
เนมใบปริญญาอนุบาลสองไปทักไปก่อน
ครับ
อีกตั้งหลายปีเพิ่งขึ้นมสอง
นั่นแหละ ครอบครัวน้อยๆ
เนาะ
ค่อยๆสร้างค่อยๆหาไปครับบางอย่าง
อันใดอันใดขาดเราค่อยค่อยเติมไปเนาะ
ครับ ใช่ เพราะว่ามันก็ต้อง
เราเพิ่งกลับมาอยู่
ค่อยเก็บค่อยกำเนาะกว่าจะได้แต่ละอย่าง
แม่น เดือนนี้เบาพอแล้ว
พอจะได้แต่ละอย่างเราก็ต้องสู้ๆครับกว่า
ได้เด
จ้า
จะมีครับในน้ำยังบ่มีอยู่
มื้ออื่น มื้ออื่นเดี๋ยวแม่ค่อยไปซื้อไดน้ำค่ะบ้านสติ้งยังใช้น้ำประปาด้วยจ้ะ
พูดอื่นแน่นอน ใช่นะน้ำใด
เอ้ยน้ำบาดาล
น้ำได้
น้ำบาดาลใช้น้ำใด
ใช้น้ำใดหรือน้ำบาดาลเนาะแบบ
ยังบ่
ครับผม
เจาะแล้วก็เอาไดอะจ้ะเอาไปจุ่มลงเลยสูบขึ้นมาแบบนั้นน่ะ
ใช่ยังบ่มีน้ำประปาครับทางนี้
แม่นจ้ะเดี๋ยวมันเสียเนาะมันสูบน้ำได้เทื่อละหน่อยเดี๋ยวมื้อสติ๊กสิลองเอาไปให้ช่างเบิ่งเนาะ
ครับ ครับผม
ถ้ามันเสียกะ ซื้อใหม่ไปซะถ้าว่าซ่อมได้ก็ซ่อมไปซะจ้ะ
สิซ่อม ซ่อมให้ให้ช่างเบิ่งก่อน ถ้าซ่อมได้ก็สิซ่อมครับ
นั่นแหละ
ซ่อมได้แหละมั้งรุ่นฮะ
อันใดขาดเราก็ค่อยเบิ่งแล้วก็ค่อยเอามาซื้อของในบ้านเราต้องมีเนาะบอกเกนเนาะ
ครับผม
แต่มื้อนี้ดีใจขนาดเลยจะได้โต๊ะกินข้าว งามสวย
เตียง
ได้ตู้เซ่ด้วย
อ่า
เซ่ตัวเล็ก
เท่ด้วย
เบียร์วุ้น
อับแอบ่
เบียร์วุ้นวะ <laughs> อ่ะลาพี่น้องแล้วจ้ะ
เอาครับ
บ่มีอย่างคลิปนี่หันมาไปซื้อของของใช้ในบ้านเนาะเขาเอิ้นว่าของใช้ในบ้าน
ครับ ก็เลยไม่ได้ออกไปหาอยู่หากินให้พี่น้องเบิ่งครับ
แล้วกันนี่ซื้อที่นอนมาเซอร์ไพรส์น้องอันดา สวยถึกใจบ่
เฮ้ย
ที่นอนนะถึกใจอยู่แต่น้องอันดาบ่มาคิตตี้โตแล้วอ่ะ
ตอนยังน้อยก็ไม่ได้เคยเบิร์คิตตี้
เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับ แล้วพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า